ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและเสียงดังจากผู้คนที่ต่างพยายามแสดงออกเพื่อให้ตัวเองโดดเด่น คำถามหนึ่งที่มักจะถูกมองข้ามไปคือ ความสุภาพ ยังมีความหมายอยู่ไหม ในยุคที่ใครพูดตรงใครพูดแรงใครแสดงออกมากดูเหมือน จะเป็นคนจริงใจ และกล้าแสดงออกมากกว่า หลายคนเริ่มมองว่าความสุภาพคือสิ่งโบราณ เป็นเปลือก เป็นมารยาทที่ใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น หรือบางคนอาจถึงขั้นมองว่าคนสุภาพคือคนขี้เกรงใจอ่อนแอ และไม่กล้าพูดความจริงแต่ถ้าเราหยุดคิดให้ลึกลงไปความสุภาพจริงๆแล้ว มันคือสิ่งที่สะท้อนถึงระดับของวุฒิภาวะความ เข้าใจในมนุษย์และความเคารพที่เรามีต่อโลกใบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การพูดจาดีหรือทำท่าทีอ่อนโยน แต่คือศิลปะของการอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยไม่ทำร้ายใครเกินจำเป็น ในสังคมปัจจุบันคนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการกล้าแสดงออกต้องมาพร้อมกับความแข็งกร้าว การพูดตรงคือต้องพูดแรงการพูดความจริงคือต้องพูดแบบไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นจนหลายครั้งสิ่งที่เรียกว่าความจริงกลายเป็นเพียง ความหยาบคายที่มีเหตุผล คนพูดรู้สึกว่าตัวเองถูกต้องเพราะเขาไม่เสแสร้ง แต่ลืมไปว่าความจริงที่พูดออกไปโดยขาดความสุภาพมันไม่ต่างอะไรจากมีดคมที่ถูกใช้ โดยคนไร้ฝีมือมันอาจจะฟันถูกจุดที่ต้องการแต่ก็สร้างบาดแผลลึกเกินกว่าที่จะจำเป็นความสุภาพ จึงไม่ใช่การปิดบังความจริงแต่คือการเลือกวิธีสื่อสารความ จริงให้มีคุณค่าและไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น หลายครั้งที่เราพบว่าในที่ทำงานหรือในสังคมคนที่พูดจาสุภาพกลับได้รับการยอมรับในระยะยาวมากกว่าคนที่เสียงดังและชอบข่มคนอื่น เพราะความสุภาพ ไม่ใช่การแสดงออกเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์แต่คือ คุณภาพภายในที่สะท้อนออกมาในทุกการกระทำมันเป็นสิ่งที่คนรอบข้างสัมผัสได้แม้ไม่ต้องพูดอะไรเลยคนที่สุภาพ ไม่จำเป็นต้องอ่อนแอแต่เขารู้ว่า เวลาไหนควรพูดเวลาไหนควรนิ่งเวลาไหนควรยอม และนั่นคือพลังที่แท้จริงของคนที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ถ้าเรามองไปรอบตัวจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งส่วนใหญ่ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวที่ทำงาน หรือในสังคมมักเกิดจากการสื่อสารที่ขาดความสุภาพ เรามักโกรธเพราะน้ำเสียงของคนอื่น ไม่ใช่เพราะเนื้อหาที่เขาพูดเรามักปิดใจ เพราะท่าทีของเขาไม่ใช่เพราะเหตุผลของเขาผิดความสุภาพจึงเป็นเหมือน สะพานที่ช่วยให้ความจริงเดินทางไปถึงใจคนอื่นได้ โดยไม่พังกลางทางลองคิดดูว่าถ้าโลกนี้ทุกคนพูดกันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนมีเหตุผลและเคารพกันมากขึ้นอีกนิด มันจะมีความขัดแย้งน้อยลงแค่ไหน ความสุภาพไม่ได้เปลี่ยนความจริงแต่เปลี่ยน ยนวิธีที่เราทำให้คนอื่นยอมรับความจริงนั้น บางคนอาจคิดว่าในโลกแห่งความเป็นจริงคนที่สุภาพมักถูกเอาเปรียบถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่กล้าสู้แต่ความจริงคือความสุภาพ ไม่ใช่ความขี้เกรงใจจนไม่กล้าแสดงจุดยืนมันคือ การควบคุมอารมณ์ในขณะที่ยังมีเหตุผล คนที่สุภาพไม่จำเป็นต้องยอมทุกเรื่องแต่เขารู้จักเลือกจะยอมเมื่อมันไม่จำเป็นต้องสู้และเลือกจะสู้ด้วยศักดิ์ศรีโดยไม่ทำลายคุณค่าของตัวเองความสุภาพที่แท้จริงคือความกล้าระดับสูงสุดเพราะมันต้องการ ความเข้มแข็งภายใน ที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่ตอบกลับด้วยความรุนแรงและไม่ใช้คำพูดเพื่อทำลายอีกฝ่ายแม้ หากเขาจะสมควรถูกตำหนิก็ตาม ลองมองดูในช่วงเวลาที่เรารู้สึกโกรธมากที่สุดแล้ว เรายังสามารถพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพได้นั่นแหละคือสัญญาณของความแข็งแกร่งทางจิตใจคนที่ใจไม่มั่นคงจะตอบสนองด้วยอารมณ์ทันทีแต่คนที่เข้าใจชีวิตจะเลือกคำพูดด้วยสติเพราะเขารู้ว่า คำพูดหนึ่งคำอาจเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งชีวิตได้ ความสุภาพจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่คือหลักฐานของทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพหรือการทำงาน ถ้าไม่มีความสุภาพความสัมพันธ์ใดๆก็อยู่ได้ไม่นาน ในทางจิตวิทยาความสุภาพยังสะท้อนถึงระดับของความฉลาดทางอารมณ์หรือ Emotional Intelligence คนที่มี EQ สูงมักจะสื่อสารอย่างเข้าใจและเคารพความรู้สึกผู้อื่นเขาไม่จำเป็นต้องพูดแรง เพื่อให้คนฟังยอมรับเพราะน้ำเสียงและท่าทีที่สุภาพของเขาทำให้คนฟังรู้สึกปลอดภัยและพร้อมเปิดใจรับฟังนั่นคือพลังของความสุภาพที่หลายคนมองข้ามมันไม่ใช่เพียงการรักษามารยาทแต่คือเครื่องมือของผู้นำที่แท้จริง ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกนการพูดด้วยน้ำเสียงเบาและสุภาพอาจเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันคือสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่โลกกำลังทำความสุภาพคือการยืนยันในคุณค่าของตนเองโดยไม่ต้องแข่งกับใครมันคือการบอกโลกว่าฉันไม่จำเป็นต้องพูดดังเพื่อให้มีคุณค่าและนั่นคือจุดที่คนบางคนไม่เข้าใจความสุภาพไม่ได้ทำให้คุณเล็กลงแต่มันทำให้คุณนิ่งขึ้นชัดขึ้นและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเราถามว่าความสุภาพจำเป็นไหม คำตอบอาจไม่ต้องซับซ้อนเพราะความสุภาพไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราดูดีในสายตาคนอื่นเท่านั้น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์ในโลกที่เต็มไปด้วยความรีบเร่ง และความโกรธความสุภาพคือเสื้อเกราะของคนที่มีสติคือเครื่องหมายของผู้มีวุฒิภาวะและคือหลักฐานว่า เรายังเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากกว่าการชนะในทุกการโต้เถียง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่พูดแรงอาจชนะในคำพูดแต่คนที่พูดอย่างสุภาพต่างหากที่ชนะในใจของคนอื่น และเมื่อเวลาผ่านไปคำพูดที่สุภาพจะยังคงถูกจดจำในฐานะความเมตตา ขณะที่คำพูดที่หยาบคายจะค่อยๆจางหายไปพร้อมกับความไม่เข้าใจที่มันเคยสร้างไว้ความสุภาพจึงไม่ใช่เรื่องโบราณแต่คือสิ่งที่โลกยุคนี้ต้องการมากกว่าที่เคยเป็นมา ความสุภาพเป็นสิ่งที่ดูเรียบง่ายแต่แท้จริงแล้วซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากเพราะมันไม่ได้เกิดจากการพูดดี เท่านั้นแต่เกิดจากการคิดดี ก่อนจะพูดคนที่สุภาพไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอารมณ์หรือไม่รู้สึกโกรธเพียงแต่เขาเลือกจัดการอารมณ์ก่อนที่จะส่งต่อไปยังคนอื่นความสุภาพจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากนิสัยภายนอกแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากวินัยภายในคนที่รู้จักควบคุมคำพูดของตัวเองได้ย่อมควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วยเพราะคำพูดสะท้อนระดับของจิตใจและความสุภาพคือเครื่องบ่งชี้ว่าจิตใจของคนนั้นนิ่งพอจะรับมือกับโลกได้อย่างไร ในชีวิตจริงเราอาจเคยเห็นคนที่พูดแรงใช้คำพูดก้าวร้าวเพราะเขาคิดว่านั่นคือความจริงใจแต่ความจริงใจที่ขาดความสุภาพมักจะไม่ต่างจากการโยนก้อนหินใส่คนอื่นโดยอ้างว่าฉันแค่พูดตรงความจริงใจไม่จำเป็นต้องทำร้ายใครความสุภาพต่างหากที่ทำให้ความจริงใจกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเพราะมันส่งต่อด้วยเจตนาดีคนที่พูดอย่างสุภาพไม่ได้โกหกแต่เขารู้ว่าความจริงจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อคนฟังเปิดใจที่จะรับมันและความสุภาพคือกุญแจที่ไขประตูนั้นออกมา ในทางกลับกันคนที่ไม่รู้จักความสุภาพมักจะเข้าใจผิดว่าความแข็งกร้าวคืออำนาจพวกเขาเชื่อว่าคำพูดเสียงดังการใช้ถ้อยคำแรงการไม่เกรงใจใครคือการยืนยันความมั่นใจในตัวเองทั้งที่จริงแล้วสิ่งนั้นสะท้อนความกลัวมากกว่าความมั่นใจกลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอกลัวจะเสียเปรียบหรือกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับจึงต้องยกเสียง ให้สูงเพื่อปกป้องตัวเองแต่คนที่แท้จริงมั่นคงในใจไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังเพื่อพิสูจน์อะไรเพราะความมั่นคงภายในไม่ต้องอาศัยการโอ้อวดภายนอกความสุภาพจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความมั่นใจในระดับลึกที่สุด เราจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงหรือคนที่เป็นผู้นำที่แท้จริงมักมีความสุภาพอยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นในคำพูดท่าทีหรือสายตาเพราะเขาเข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการข่มคนอื่นแต่มาจากการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้เขาความสุภาพจึงเป็นเหมือนแรงดึงดูดของคนมีระดับใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจอยากร่วมงานอยากเคารพโดยไม่ต้องบังคับแต่คนที่ใช้คำพูดก้าวร้าวแม้จะเก่งแค่ไหนก็ยากจะได้รับความร่วมมือจากใจจริงเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ทำให้รู้สึกเล็กลง ในความสัมพันธ์ระหว่างคนความสุภาพคือสิ่งที่สร้างความไว้ใจอย่างเงียบๆมันอาจไม่เห็นผลในทันทีแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสุภาพจะกลายเป็นภาพจำในใจของผู้คน เช่นคนที่เคยพูดกับเราอย่างอ่อนโยนในวันที่เรากำลังล้มเหลวเรามักจะจำเขาได้แม่นยำกว่าคนที่พูดแรง เพื่อให้เราลุกขึ้น เพราะคำพูดที่สุภาพไม่เพียงแค่ปลอบใจ แต่มันยังให้เกียรติเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวด และนั่นคือเหตุผลที่ความสุภาพ ไม่เคยล้าสมัย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคก็ตาม บางคนอาจสงสัยว่าความสุภาพจะช่วยอะไรได้จริงหรือในโลกที่ทุกคนต้องแข่งขัน ต้องกล้า ต้องเร็ว และต้องพูดตรง คำตอบคือใช่ ความสุภาพอาจไม่ได้ทำให้คุณชนะเร็ว แต่จะทำให้คุณ ไม่แพ้ระยะยาว เพราะคนที่สุภาพไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นเขาเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องเหยียบใครให้จมลงคนแบบนี้อาจไม่ได้โดดเด่นที่สุดในตอนต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะกลายเป็นคนที่มีเครือข่ายกว้างมีคน พร้อมช่วยเหลือและมีชื่อเสียง ที่ใครๆก็ยกย่อง เพราะไม่มีใครเกลียดคนที่พูดดีใจเย็นและให้เกียรติผู้อื่น ในทางกลับกันคนที่ไม่รู้จักความสุภาพอาจก้าวหน้าเร็วในช่วงแรก เพราะพูดตรงทำเร็วและกล้าได้กล้าเสียแต่ในระยะยาวความไม่รู้จักยั้งคำพูดจะกลายเป็นบ่วงรัดตัวเองไว้คำพูดแรงๆที่เคยใช้กับคนอื่นจะย้อนกลับมาทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองคนเก่งมากมายล้มเพราะคำพูดไม่ใช่เพราะฝีมือและสิ่งที่พวกเขาขาดไม่ใช่ความสามารถแต่คือความเข้าใจเรื่องความสุภาพนี่แหละ ในมิติของจิตใจความสุภาพยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามี พื้นที่ในใจ กว้างขึ้นคนที่พูดสุภาพมักเป็นคนที่คิดช้ากว่าพูดเขาจะไม่พูดสิ่งที่ตัวเองยังไม่เข้าใจดีพอเขาเลือกคำด้วยสติเพราะรู้ว่าคำพูดไม่สามารถย้อนกลับได้ความสุภาพจึงเป็นเหมือนกลไกที่ทำให้เรารู้จักฟังมากกว่าพูดและเข้าใจมากกว่าตัดสินคนที่มีนิสัยสุภาพจึงมักจะเข้าใจโลกในมุมลึกกว่าเพราะเขาเห็นคุณค่าของความสงบในใจมากกว่าความวุ่นวายของอารมณ์ และอีกสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้คือความสุภาพนั้น สร้างพลังบวกให้กับชีวิตโดยตรงเพราะเมื่อเราพูดดีทำดี และให้เกียรติคนอื่น เราจะได้รับพลังแบบเดียวกันกลับมาโลกมักสะท้อนสิ่งที่เราส่งออกไปคนที่สุภาพมักมีคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและเมตตาขณะที่คนที่ก้าวร้าวมักดึงดูดความขัดแย้งโดยไม่รู้ตัวความสุภาพจึงไม่ใช่เพียงท่าทีต่อผู้อื่นแต่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบสำหรับตัวเราเองด้วย สุดท้ายความสุภาพยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ระดับของความเคารพในตัวเอง คนที่ไม่เคารพตัวเองมักจะพูดด้วยอารมณ์ใช้คำพูดทำร้ายเพราะลึกๆเขาไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองแต่คนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าจะไม่ยอมลดระดับลงไปใช้คำพูดที่ต่ำเพื่อทำร้ายใครเพราะเขาไม่ต้องการชนะด้วยการแพ้ตัวเองความสุภาพจึงเป็นเหมือนเกราะที่คุ้มกันเกียรติของคนคนหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเขาก็ยังคงความสงบเรียบง่ายและมีระดับในแบบของตัวเอง ดังนั้นหากจะถามอีกครั้งว่าความสุภาพจำเป็นไหม ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ และแข่งขันกันจนแทบไม่มีที่ให้ความอ่อนโยน คำตอบคือยิ่งโลกหมุนเร็วเท่าไรความสุภาพยิ่งจำเป็นเพราะมันคือ สมดุลที่ช่วยให้เรายังเป็นมนุษย์ในท่ามกลางความสับสนของโลกภายนอกเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนแกร่งกลายเป็นคนลึกซึ้ง และทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่มีคุณค่าโดยไม่ต้องพยายามมากมายเลย เมื่อมองย้อนกลับไปในสิ่งที่เรียกว่าความสุภาพ เราอาจเริ่มเข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่เพียงกิริยามารยาทหรือการทำตัวให้น่ารักในสายตาผู้อื่นแต่คือสิ่งที่สะท้อนถึงระดับของความเข้าใจในชีวิตความสุภาพคือความแข็งแกร่งที่ถูกห่อไว้ด้วยความอ่อนโยนมันคือการเลือกไม่ทำร้ายใครแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ทำได้ความสุภาพจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยืนอยู่บนพื้นฐานของสติ และความเมตตาคนที่สุภาพจริงไม่จำเป็นต้องโต้แย้งเพื่อชนะเพราะเขารู้ดีว่าคนที่ชนะด้วยอารมณ์มักจะแพ้ด้วยจิตใจเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการพูดแรงการตัดสิน เร็วการโต้กลับทันทีกลายเป็นพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่มองว่าทันสมัย แต่ความทันสมัยที่ปราศจากความสุภาพก็ไม่ต่างอะไรจากเครื่องจักรที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่ไร้หัวใจความสุภาพคือสิ่งที่เติมความเป็นมนุษย์ให้กับสังคมมันคือสิ่งที่ทำให้คนยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่ทำลายกันความสุภาพคือรากที่มองไม่เห็นแต่ค้ำจุนความสัมพันธ์ทั้งหมด ในชีวิตทั้งในครอบครัวมิตรภาพการงานหรือแม้แต่ในสังคมระดับประเทศ คนที่เข้าใจความสุภาพอย่างแท้จริงจะรู้ว่ามันคือพลังเงียบที่ไม่ต้องแสดงออกแต่มีอิทธิพลสูงสุดลองคิดดูว่าทำไมคนบางคนถึงได้รับความเคารพทั้งที่เขาไม่เคยพูดเสียงดังไม่เคยใช้คำแรงและไม่เคยต้องพิสูจน์อะไรเลยคำตอบคือเพราะความสุภาพของเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึก อบอุ่นปลอดภัยและสบายใจที่จะอยู่ใกล้พลังแบบนี้ไม่อาจได้มาจากการบังคับหรือการข่มแต่ได้มาจาก ความนิ่งและการให้เกียรติ คนที่สุภาพไม่ต้องสร้างภาพเพราะความจริงใจของเขาเห็นได้จากท่าทีที่อ่อนโยนและไม่รุกล้ำใครเกินจำเป็น แต่แน่นอนความสุภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยธรรมชาติ มันต้องฝึกต้องผ่านการควบคุมอารมณ์ ต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดหลายครั้ง ต้องรู้จักเจ็บปวดแต่ไม่ตอบโต้ ต้องรู้จักยอมแพ้ในบางเรื่องเพื่อรักษาความสงบไว้ในใจ เพราะฉะนั้นคนที่สุภาพได้อย่างแท้จริง จึงมักเป็นคนที่ผ่านโลกมาไม่น้อย เขารู้ว่าการโกรธการพูดแรงการตอบกลับด้วยคำหยาบไม่ได้ทำให้เราชนะ จริงๆมันแค่ทำให้เราสูญเสียความสงบในใจ และสุดท้ายก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่เหนื่อยกับการปกป้องอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความสุภาพยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเคารพซึ่งกันและกัน เพราะไม่มีใครอยากฟังคนที่พูดด้วยน้ำเสียงดูถูกหรือมองตนเองต่ำกว่าการพูดสุภาพ ไม่ใช่เพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจแต่คือการแสดงให้เห็นว่า เรามองอีกฝ่ายในฐานะ มนุษย์ที่เท่ากัน ไม่ว่าจะยากดีมีจนหรือมีตำแหน่งสูงต่ำ เพียงใดความสุภาพทำให้เราเข้าใจว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีมีความรู้สึก และสมควรได้รับการปฏิบัติด้วยเกียรติความสุภาพจึงเป็นรากของความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่ให้เกียรติผู้อื่น ในอีกมุมหนึ่งความสุภาพยังทำให้เรามีพื้นที่สงบในใจอย่างน่าประหลาด เพราะเมื่อเราพูดดีทำดีไม่สร้างความขัดแย้งเราจะไม่ต้องแบกความรู้สึกผิด หรือความเสียใจในสิ่งที่พูดออกไปโดยไม่ได้คิดความสุภาพ ช่วยให้ใจเราเบา เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้พลังชีวิตไปกับการแก้ปัญหาที่เกิดจากคำพูดของตัวเอง คนที่รู้จักความสุภาพจึงมักมีชีวิตที่สงบกว่าเพราะเขาไม่พูดในสิ่งที่จะทำร้ายใครไม่สร้างบาดแผล โดยไม่จำเป็นและไม่เสียเวลาแก้คำพูดที่ไม่ควรพูดในวันนั้น อย่างไรก็ตามความสุภาพก็ไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมทุกอย่างหรือปล่อยให้ใครมาทำร้ายเรา โดยไม่ปกป้องตัวเองความสุภาพที่แท้จริงคือ การกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ทำลายใคร มันคือการกล้าที่จะยืนยันจุดยืนของตัวเองอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน คนที่สุภาพสามารถพูดปฏิเสธ โดยไม่หยาบคาย สามารถแสดงความคิดเห็น โดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ และสามารถแสดงความเข้มแข็ง โดยไม่ต้องใช้อารมณ์ความสุภาพคือการรักษาขอบเขตของตัวเอง อย่างมีศิลปะมัน จึงเป็นทั้งการเคารพคนอื่น และการเคารพตัวเองไปพร้อมกัน ในโลกธุรกิจความสุภาพคือทักษะที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะมันเป็นหลักฐานของการสร้างความเชื่อใจ และความร่วมมือไม่มีใครอยากร่วมงานกับคนที่พูดแรงหรือไม่ให้เกียรติคนอื่นแต่ทุกคนอยากอยู่ใกล้คนที่รู้จักพูดรู้จักฟังและรู้จักให้เกียรติความสุภาพจึงกลายเป็นทุนทางสังคมที่มีค่ามากกว่าเงินทองหรือทักษะใดๆ เพราะมันทำให้คนอยากให้โอกาสอยากช่วยเหลือและอยากร่วมมือโดยไม่ต้องถูกบังคับ เมื่อเรามองให้ลึกลงไปอีกความสุภาพยังเป็นรากฐานของความสงบในโลก หากทุกคนเริ่มต้นด้วยการพูดดีต่อกันเคารพกัน และไม่ตัดสินกันเร็วเกินไปโลกคงไม่ต้องมีความขัดแย้งมาก เท่าทุกวันนี้ความสุภาพ ไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทันทีแต่มันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเราได้และเมื่อแต่ละคนเริ่มจากตัวเองโลกทั้งใบก็จะค่อยๆนุ่มนวลขึ้นอย่างช้าๆ เพราะความสุภาพเป็นเหมือนเสียงเบาที่มีอิทธิพลต่อใจคนได้มากกว่าเสียงตะโกนของอารมณ์ และที่สำคัญที่สุดความสุภาพคือสิ่ง ที่ไม่เคยสูญหายแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปมันคือเครื่องหมายของความเป็นผู้ใหญ่ เป็นความงดงามที่ไม่ต้องพยายามสร้าง เพราะมันเกิดจากใจที่เข้าใจผู้อื่น คนที่สุภาพจึงไม่ต้องแข่งขันกับใครไม่ต้องแสดงออกให้มาก แต่กลับดูมีคุณค่ากว่าคนที่พูดมาก แต่ไม่รู้จักยั้งคิดความสุภาพคือความงาม ที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพราะมันคือการยอมรับตัวเองอย่างสงบ ดังนั้นหากจะตอบคำถามสุดท้ายว่า ความสุภาพจำเป็นไหม คำตอบคือ มันจำเป็นเสมอไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เพราะความสุภาพคือหัวใจของการเป็นมนุษย์ เป็นรากฐานของสันติในความสัมพันธ์ เป็นพลังเงียบที่ทำให้เรายืนอยู่ได้อย่างมั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน และเหนือสิ่งอื่นใดความสุภาพคือสิ่งที่ทำให้เรายังคงมีคุณค่า ในแบบที่แท้จริงโดยไม่ต้องแสดงออกเกินความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย ในวันที่ผู้คนแข่งขันกันพูดให้ดังจงจำไว้ว่าเสียงที่เบาและสุภาพที่สุดมักเป็นเสียงที่อยู่ในใจคนได้นานที่สุด และในวันที่ใครๆพยายามเอาชนะกันด้วยคำพูดคนที่เลือกจะพูดด้วยความเคารพจะเป็นคนที่ชนะด้วย ศักดิ์ศรี ไม่ใช่ด้วย อารมณ์ นั่นแหละคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไม ความสุภาพจึงไม่ใช่แค่สิ่งจำเป็นแต่คือ คุณสมบัติที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่โลกนับถือ